บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติทาทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตะเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอาคีวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอาสามุละโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตธัมมะโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเกเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะมิหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัฏฐภวปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทธิโยอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะ <coughs> ทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอัฏฐ อัฏฐ อัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุสีอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลา อภยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปุรัตติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะ อริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชา อนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปะอนุปาคาเตนะ สันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาวิมาเวริโนโหนตุ มาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏหากาลิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาติติเจโตสัพพพยา ปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจะตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหม วิหารภาวนา นิธิตา บทที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. บทที่ ยี่สิบ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายสดบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน